สวัสดีครับวันนี้ TM ขายที่ดินพาผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงสวยๆ ด้านนี้คือถนนพุทธมณฑลสายสองซอยสามปากทางด้านนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้เลยหนึ่งกมด้านนี้เพชรเกษมเก้าสิบสี่จากถนนเพชรเกษมหกร้อยห้าสิบเมตรถึงป้อมรปภ ให้ท่านเลี้ยวขวาเข้าซอยหนึ่งทับหนึ่งเป็นที่ดินอีกแปลงที่เดินทางสะดวกถนนเพชรเกษมถนนพุทธมณฑลสายสองพิกัดที่ดินหมู่บ้านเพชรเกษมสามซอยหนึ่งทับหนึ่งตำบลบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครท่านใดที่กำลังมองหาหรือสนใจที่ดินซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านพักอาศัยซื้อเก็บไว้ทำกำไรลองแวะเยี่ยมแวะชมที่ดินฝากไว้พิจารณาอีกสักแปลงขนาดที่ดิน หกสิบเก้าจุดแปด ตารางวาหน้ากว้าง สิบห้า เมตรแนวลึก สิบแปดจุดห้า เมตรขายเพียงตารางวาละ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทขายมาเหมายกแปลง สามล้านสี่แสน บาทท่านใดสนใจสอบถามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยครับ